สิบหกชันษาที่ประสูติมาเจริญวัยพระราชบิดาครวญใคร ให้พระสิทธัตถานี ได้อาภิเษกซึ่งพระเทวี อัครมเหสีผู้บดีจึงมีบัญชา ให้สร้างเวียงวังปราสาทสามหลังเร็วไว สามฤดูขึ้นใหม่ ประภัยโอฬารนักหนา เสร็จแล้วส่งข่าวสารไปว่าให้เหล่ากษัตริย์วงศาถวายธิดาสกุลละองค์ แต่กษัตริย์สากยาประยูรระยา ว่ามิอาจถวายธิดาได้ดังประสงค์ เพราะพระกุมารไร้วิทยาการศาสตร์ศิลป์สูงส่ง ย่อมยอมรับไม่ลงยังคงขัดข้องพระทัย ด้วยเหตุนั้นพระกุมารจึงทรงแสดงศิลปศาสตร์อันชัดแจ้งสำแดงแกร่งกล้าเกินใคร เหล่ากษัตริย์สากยาน้อยใหญ่ อัศจรรย์ยิ่งนักจึงได้ยกพระธิดาถวายมิรอรี ครั้งนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ ได้นำศิลปศาสตร์หลายประการมาแสดง ตลอดจนรับสั่งให้นายขมังธนูทั้งหลาย นำสหัสถามธนูมาถวาย แล้วได้ทรงแสดงศิลปศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ธนูถึงสิบสองประการ อันเป็นศิลปะที่ผู้อื่นหรือแม้แต่นายขมังธนูทั่วล่า ก็ไม่สามารถแสดงการใช้ธนูเช่นนั้นได้ จนกษัตริย์สากยราชทั้งมวล ต่างยินยอมน้อมรับในความสามารถอันล้ำเลิศยิ่งใหญ่ ซึ่งจะหาผู้ใดมาเสมอเหมือนมิได้ จึงต่างยินยอมพร้อมใจยกพระธิดาของแต่ละท่านมาถวายเป็นจำนวนมาก พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงขอพระนางยโสธราหรือพิมพามาอภิเษกเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ และเสวยสุขอยู่บนปราสาททั้งสามฤดูนั้น โดยมีดนตรีประโคมขับกล่อมแวดล้อมด้วยเหล่าดรุณีล้วนๆไม่มีบุรุษเจือปนบำเรอเปรอปรนทั้งราตรีทิวาการ จนกระทั่งพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษา